วันที่ 6 กันยายน 2559 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายธวัช แซ่ฮ่ำ ผอ.สพป.นราธิวาส เขต 2 พร้อมด้วยนายภิรมย์ จีนธาดา รอง ผอ.สพป.นราธิวาส เขต 2 นางรัชนี มณีรัตนโชติ ผอ.กลุ่มอำนวยการ และนางสาวกฤษณา นิลกวัตร์ เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานด้านประสานงาน ได้รับมอบหมายจากพลเอกสุรเชษฐ์ ชัยวงศ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และนายการุณ สกุลประดิษฐ์ เลขาธิการ กพฐ. ให้ไปมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นจำนวน 10,000 บาท ให้กับญาติของนายมะเย็ง เวาะบ๊ะ ซึ่งเป็นบิดาของเด็กหญิงมินตรา เวาะบ๊ะ นักเรียนชั้นอนุบาล 1 โรงเรียนบ้านตาบา สพป.นราธิวาส เขต 2 ซึ่งทั้งสองได้เสียชีวิตลงจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ กรณีที่คนร้ายลอบวางระเบิดบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านตาบา ท้องที่ตำบลเจ๊ะเห อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 6 กันยายน 2519 ที่ผ่านมา และเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่ง ซึ่งประกอบด้วย นายรัชดี มะแอ วิทยากรสอนศาสนา โรงเรียนบ้านตาบา เด็กชายนิฟุดดิน นิเฮาะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านตาบา เจ้าหน้าที่ตำรวจจาก สภ.ตากใบจำนวน 4 นาย และประชาชนในละแวกใกล้เคียงจำนวน 4 คน ทั้งนี้ นายสิทธิชัย ศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส และข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ จากตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยนายสมศักดิ์ สิทธิวรการ นายอำเภอตากใบ ก็ได้เดินทางมาเยี่ยมผู้บาดเจ็บดังกล่าว ที่นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตากใบ และได้เดินทางไปดูสถานที่เกิดเหตุ ซึ่งมีนายภิรมย์ จินธาดา รอง ผอ. สพป.นราธิวาส เขต 2 นายสราวุธ ยอดรัก ผอ. โรงเรียนบ้านตาบา ให้การต้อนรับ และรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้รับทราบ เพื่อที่จะได้ทำการช่วยเหลือเยียวยา และหาวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายขนาดนี้ขึ้นอีก